พอดีลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ยรู้รู้จักกับแม่เขาก็เลยบอกอย่างนี้สิ ถวายสังฆทาน ให้ให้กับผู้ป่วยนะเรารู้จักพระอาจารย์รูปหนึ่งแกก็นิมนต์พระอาจารย์ไปที่ที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ก็ไปให้เช้าตรู่สิ ปรากฏว่าในขณะที่ไปเห็นก็ไม่ก็ก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะไปได้แล้วเพราะตัวบวม ตัวเหลืองซีดมาก ก็คิดว่าพูดคง คงไม่ได้ก็เลยไปนั่งใกล้ๆแล้วก็จับมือของผู้ป่วย แล้วก็ แผ่เมตตาพูดง่ายๆก็คือส่งคุณภาพจิตที่ดีผ่านกายเขาไป ได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือได้ยินเสียงปี๊ดที่มอนิเตอร์มันปี๊ดหายไปเลย ก็คือพูดง่ายๆจากไปคามือพระนั่นเอง <laughs> เขาก็คงจะรู้สึกดีแต่โอ้โหประมาณว่าพระเจ๋งแน่ๆประมาณอย่างนี้นะตามภาษาของคนธรรมดาทั่วๆไป ปรากฏว่าพอทำพิธีศพเสร็จแล้วอีกเจ็ดวันเขาก็โทรมาบอกว่าพระอาจารย์พรุ่งนี้ยังไง ไม่ต้องบิณฑบาตได้ไหมหนูกับครอบครัว จะมาใส่บาตรนะอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับคุณพ่อ พระอาจารย์ก็บอกว่าได้อย่างนั้นเดี๋ยวขอให้พระได้ได้ได้ร่วมฉันด้วยนะประมาณ หกเจ็ด รูปพระอาจารย์จำไม่ได้แล้วแหละ ปรากฏว่าพอตอนเช้าเนี่ยแกมาโอ้โหหยิบปิ่นโตแถวใหญ่เลยนะเต็มไม้เต็มมือหมดเลยหลังจากที่ได้สนทนาธรรมกันเนี่ยแกก็เริ่มที่จะประเคนของถวาย นะหนึ่งสองสามสี่ห้าผ่านไปจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่อย่างเนี่ยที่หกจำได้แม่นเลย เพราะในขณะที่แกถวายเนี่ยมันเป็นแกงส้มปลาช่อนแกยื่นแล้วพระอาจารย์รับเสร็จแล้วแกก็พูดว่าพ่อพ่อพ่อหนูเอาแกงส้มปลาช่อนมาให้พ่อทานนะพ่อทานเยอะๆอาจารย์ก็คิดในใจตอนนั้นนะอะไรว่าให้พระแต่เรียกผีกิน กะจะใช้ช่องทางปากของพระในการเป็นเป็นสื่อผ่านไปให้วิญญาณ พระอาจารย์เลยเขียนไปหนังสือแซวไปเล่นๆว่าปกติพระอาจารย์เป็นคนฉันน้อยมากๆสมมติว่าถ้าเผื่อว่าอันนั้นเป็นอาหารจานโปรดของพ่อแล้วพวกเราเข้าใจว่า เมื่อพระ กินเท่าไหนคนตายจะได้เท่านั้นเมื่อมอบอะไรให้พระแบบไหนคนตายจะได้แบบนั้น พระอาจารย์ก็เลยเขียนแซวไปว่าตอนกลางคืนปุ๊บเด็กคนนี้ต้องถูกพ่อด่าแน่ๆ <laughs> ของโปรดกูแท้ๆแทนที่จะไปให้พระที่กินเยอะกับเอาไปให้พระที่กินน้อยนะยังไม่อิ่มเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นมันมันมันไม่ได้เกี่ยวนะ แล้วทุกบุญมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ตายแล้วจะได้รับมันขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นอยู่ในสถานะไหน ถ้าถ้าต่ำ เป็นสัตว์เดรัจฉานพวกนี้จะไม่ได้ หรือเป็นเปรตจะได้อยู่แค่เปรตประเภทเดียวอีกห้าประเภทเปรตจะไม่ได้ถ้าอยู่ในขุมนรกเนี่ยตั้งแต่ระดับนี้ลงไปจนถึง นรกโลกันเนี่ยไม่ไม่ได้แน่นอน เพราะกฎของธรรมชาติกับกฎแห่งกรรมเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ เพื่อตอบสนอง นะแล้วก็ลงโทษเอาไว้ดีอยู่แล้วถ้าไม่อย่างนั้นนี่ทำไมอ่ะสมมติเราเราเชื่อในเรื่องของนรกใช่ไหมเราก็สั่งน้องสั่งนุ่งสั่งคนใช้ว่าตายไปทำบุญหนักๆนิดหนึ่งแทนที่จะต้องตกในนรกทองแดงก็กลายเป็นนอนอยู่ในอ่างจากุซี่อย่างเงี้ย มันมันจะได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้นะ เอ่อเพราะฉะนั้น อยากจะทำให้เขาก็ตั้งใจทำไม่ต้องคิดว่าเขาจะได้หรือไม่แล้วการที่ไปเรียกหมอดูมาส่งเจ้าเข้าผีแล้วถามว่าไอ้ผีส่งไปอ่ะ ได้หรือเปล่าเขาตอบได้แน่ๆได้อะไร ได้สตังค์จากเราอ่ะ นะได้สตังค์จากเรา มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นมีพระ ที่เป็นครูสอนสามเณรปรากฏว่าท่านเสียชีวิตไปก่อนท่านเสียเนี่ยเป็นเป็นมะเร็งแล้วก็ไม่มีใครดูแลท่านพระอาจารย์เลยเอาตัวมาที่วัด พระอาจารย์เป็นคนไม่เคยชงกาแฟไม่เคยไปหยิบอาหารการกินไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร แต่ ตอนเช้าต้องตื่นขึ้นมาหุงข้าวชีวจิตน่ะ เพื่อให้เขาทานนะเพราะไม่มีใครดูแลเขาอะ ปรากฏว่าแกทานได้อยู่ประมาณสองมื้อ แล้วปวดมากอะทนไม่ไหวเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้กลับมาที่วัดนั้นอีกเลย คือเสียชีวิต เอ่อ โหช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบ พระกับเณรที่วัดนี่ปกติมันไม่ค่อยอยากจะนอนกุฏิพระอาจารย์นะเพราะว่าดุ <laughs> แต่ช่วงนั้นเนี่ยประมาณสองอาทิตย์เนี่ยทุกคนมานอนที่กุฏิพระอาจารย์หมดเลย ถามว่าทำไมมันบอกว่า ผมคิดว่าผียังไงก็คงไม่กล้ามากุฏิพระอาจารย์เพราะขนาดยังไม่ตายยังกลัวเลยตายไปเป็นผีก็น่ายังคงกลัวอยู่อะไรประมาณนี้นะ เออ ก็ พอเขาทำบุญเลี้ยงพระเสร็จแล้ว พระนะ ก็ไปเรียกหมอผีมาดูว่าไอ้ที่ให้ไปอ่ะ ได้หรือเปล่า หมอผีคนนี้ก็พูดเป็นตุเป็นตะเลยนะว่าจีวรยังไม่ให้ อ่า ย่ามยังไม่มีอะไรอย่างนี้นะตายไปแล้วยังจะเอาเฟอร์นิเจอร์อีกนะ พระอาจารย์เลยบอกว่าโอ้น่าจะบอกก่อนเดี๋ยวจะไปขอดูหน้าหมอผีหน่อย เอาเป็นว่าอยากจะทำก็ทำแล้วไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะได้หรือไม่ นะมันเป็นการลังเลสงสัยถ้าคิดว่าดีก็ทำเถอะเพราะจิตในการที่เราจะมอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนตายแล้วหรือว่าคนที่จากไปเป็นจิตที่ดีงามแน่นอนนะครับ